คนหวงแหนสมบัติของชาติและแผ่นดินอย่างช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า เห็นแล้วก็อดหดหู่หัวใจไม่ได้จึงขอนำภาพมาให้ชมกันหน่อย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่ามีของหายไปแน่ๆกับสภาพที่เห็น การรื้อค้นในลักษณะเช่นนี้คงมีมานานแล้ว ก็ต้องฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบครับว่าจะดูแลรักษากันอย่างไรกับโบราณสถานโบราณวัตถุ ซึ่งคิดว่าคงเหลือให้ขึ้นทะเบียนกันอยู่อีกเยอะนะครับ ดังนั้นแล้วฝากติดตามค้นหาดูแล เพื่อสมบัติของแผ่นดินจะยังคงอยู่ในสภาพที่ดี ตกทอดให้ได้เห็นได้ชม ตราบลูกสืบหลานนะครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สมบัติแห่งแผ่นดิน เราไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือของใคร ผู้ใดเป็นคนทำ แต่คนที่ทำนี้ย่อมมีจุดประสงค์อย่างแน่ชัด เหตุเกิดขึ้นเมื่อไรไม่มีใครทราบหรอก รู้แต่เพียงว่าต้องเป็นฝีมือคนแน่ๆ การที่กรุงศรีอยุธยาเสียหายยับเยินมีเหตุเกิดขึ้นหลายประการมากๆ จากสงคราม จากการรื้อค้นทำลาย การค้นหาและการขนย้าย เราไม่สามารถชี้ชัดว่าฝ่ายใดบุคคลใดพวกไหนหรือใครเป็นพวกที่ลงมือกระทำสิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนหรือหลังกันแน่ เราถูกสอนมาตามตำราที่กล่าวไว้ และให้เข้าใจว่าใครเป็นคนทำ แต่หากเราค้นคว้าลงไปลึกๆ และค้นหาต้นเหตุตามบันทึกตามหลักฐาน เราก็จะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่กรุงศรีอยุธยานั้นเกิดจากการทำสงคราม และการเข้ารื้อค้นทำลายสิ่งของมีค่า ไม่ว่าจะเกิดจากฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายของกรุงศรีอยุธยาเอง ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจริง ไม่มีใครสามารถบอกเราได้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่มีใครยอมรับหรอกว่าเป็นผู้ลงมือกระทำเราก็ต่างโยนความผิดให้กันและกันมา จะมีใครเล่าที่กล้าออกมายอมรับ ด้วยเหตุผลอันใดถึงทำได้เพียงนี้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดลงมือกระทำ เพราะสงครามไม่อาจคาดเดา สิ่งที่เกิดขึ้นได้สงครามมีแต่ความสูญเสีย และทางช่องเชื่อว่าสิ่งที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียน ในขณะนี้สิ่งที่เหลืออยู่อยู่ที่ไหนต้องตามไปขึ้นทะเบียนให้หมดครับ เพื่อจะได้รักษาเป็นมรดกของแผ่นดินสืบไป